ฮัลโหลเพื่อนๆชาว TikTok ทั้งหลาย หนิงหนิงเองจ้า วันนี้หนิงหนิงมีเรื่องเมาส์มอยแบบซีเรียสผสมสนุกมาฝาก เคยคิดกันไหมว่า ตอนแก่ไปเราอยากใช้ชีวิตแบบไหน หนิงหนิงไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนะ คิดแล้วขนลุกซู่ ไม่อยากต้องคอยเกรงใจใคร อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากเที่ยวไหนก็ได้ไป แต่จะทำยังไงล่ะ เงินเก็บตอนนี้ที่มีมันพอหรอ หนิงหนิงบอกเลยว่า ไม่พอ ยิ่งค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวันวัน เงินทองไม่สำคัญเท่าอนาคต เพื่อนๆว่าจริงไหม หนิงหนิงเลยเริ่มวางแผน ศึกษาเรื่องการลงทุน การออม แล้วก็ประกัน หลายคนอาจจะร้องยี้ แต่ประกันดีๆ มันช่วย save เงินเราตอนฉุกเฉินได้เยอะมากนะ แถมบางแผนยังช่วยสร้างผลตอบแทนให้เราได้อีกด้วย หนิงหนิงเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ลงทุนน้อยๆ แต่สม่ำเสมอ ป้องกันความเสี่ยงด้วยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ เก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้บ้าง ที่สำคัญคือเรียนรู้ตลอดเวลา ถ้าเพื่อนๆ อยากรู้ว่าหนิงหนิงทำยังไงบ้าง วางแผนแบบไหน กดติดตามไว้เลย หนิงหนิงจะมาแชร์เคล็ดลับเด็ดๆ ให้ฟังเรื่อยๆ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรา Lover Insure คนรักประกันค่ะ บ๊ายบาย